นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อม จงมีแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอกราบระลึกถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทุกรูปทุกองค์ที่เคยแนะนำพร่ำสอน ทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ข้อคิดก่อนนิทรา ก็กลับมาพบปะกับท่านทั้งหลายอีกวาระหนึ่ง ข้อคิดก่อนนิทราจากอาตมา พระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือตุ๊ลุงเกษม แห่งสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็ได้มา พบปะกับท่าน ก็จะได้น้อมนำเอาพระธรรม คำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเล่าสู่กันฟัง ฟังกันแบบสบายสบาย แบบตุ๊ลุงก็ ทำหน้าที่ของความเป็นพระ คือการเรียน การศึกษาการปฏิบัติการเผยแผ่ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ และก็การเผยแผ่นั้น ในยุคปัจจุบันนี้ก็ง่ายขึ้น อย่างที่ท่านได้เห็น ในขณะนี้ การเผยแผ่เทศอยู่ที่หนึ่ง และสามารถ ชม มองเห็นได้ ทั่วโลก นี่ก็เป็นเรื่องของ ความ เจริญก้าวหน้าในเทคโนโลยี ในการเสนอธรรม ให้ผู้ชม ผู้ฟังได้ศึกษา ได้ง่ายขึ้น แต่ก็ถือโอกาสอย่างเนี้ย ให้ข้อคิด ให้แนวทางให้ธรรมะ ให้แสงสว่าง แก่ ท่านผู้ที่สนใจทั้งหลาย จะอยู่ในเมืองไทย หรืออยู่ในต่างประเทศก็ตาม แต่วันนี้ก็ จะได้นำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์ พระสงฆ์ มีอยู่สอง ประการ เพราะญาติโยมก็คงจะงงเอ๊ะ พระสงฆ์มีสองประเภทเป็นยังไงบ้าง ประเภทที่หนึ่ง เรียกว่าสมมุติสงฆ์ ประเภทที่สอง เรียกว่าอริยสงฆ์ แตกต่างกันอย่างไร ประเภทที่ว่าสมมุติสงฆ์ก็คือพระสงฆ์โดยทั่วไปที่เราเห็นไปทั่วไปตาม วัดวาอารามต่างๆที่ห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ใส่ สบงจีวรเรียบร้อย นั่นแหละคือพระสงฆ์ แต่ถ้าพระสงฆ์ ปฏิพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ยังไม่ถึงอริยบุคคล ก็เป็นสมมุติสงฆ์ เมื่อปฏิบัติ จนบรรลุถึง อริยบุคคล ก็เป็น อริยสงฆ์ ก็คงจะเข้าใจเนาะ ว่าพระสงฆ์ที่บรรลุ อริยบุคคล กับที่ไม่ได้บรรลุอริยบุคคล อริยบุคคลก็คือ พระโสดาบันพระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ทั้งหมดนี้เรียกว่า อริยสงฆ์ แต่พระสงฆ์ทั่วไป ก็เป็น พระสงฆ์เป็นสมมุติสงฆ์เพราะยังไม่ได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน แต่ก็เป็นกัลยาณสงฆ์สงฆ์ที่ดีประพฤติดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อมุ่งหวังในการบรรลุธรรมต่อไป เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราจะมองเห็นพระสงฆ์ ทั้งสองประเภทแต่เราไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่า พระสงฆ์รูปไหน เป็น สมมุติสงฆ์ พระสงฆ์รูปไหน เป็นอริยสงฆ์ อันนี้เราแยกไม่ได้ และท่านก็ไม่ได้บอกว่าผมเป็นสมมุติสงฆ์ผมเป็นอริยสงฆ์ แต่ท่านรู้ตัวท่านเอง เป็นปัจจัตตังว่าเป็นสมมุติหรือว่าอริยบุคคล แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอริยบุคคลแล้ว ขั้นไหนก็ตามตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ ท่านก็ไม่ได้บอกอีกว่าผมได้โสดานะ ผมได้สกทาคามีนะผมได้อนาคามีผมได้อรหันต์ท่านก็ไม่ได้บอกอีก และทำไมไม่บอกก็บอกไม่ได้อีก คือในวินัยว่าห้ามห้ามบอก อุตริมนุสธรรมที่มีในตนก็จะปรับบบัติอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่มีในตนก็จะเป็นปราชิกว่าไม่ได้โสดาบันก็ว่าได้โสดาบัน ไม่ได้สกทาคามีก็ว่าได้สกทาคามี ไม่ได้อนาคามีก็ว่าได้อนาคามีไม่ได้อรหันต์ก็ว่าได้อรหันต์ ไม่เป็นอริยบุคคลก็ว่าเป็นอริยบุคคล อันนี้ก็ไม่ใช่พระนะ เรียกว่า สมมุติตนว่าตัวเองเป็นทั้งที่ไม่ได้เป็น ก็ปรับอาบัติหนัก แต่ถ้าเป็น แล้วบอกก็ปรับอาบัติเบา <laughs> ปรับเหมือนกันฉะนั้นจึงไม่มีใครบอกว่าข้าพเจ้าเป็นอริย สงฆ์หรือสมมุติสงฆ์ จะรู้ด้วย องค์พระองค์เองหรือตนเอง นะฉะนั้นเราทั้งหลาย จะไปเลือกทำบุญกับพระอริยสงฆ์ แล้วไปเลือกที่ไหนไปหาที่ไหนเราก็มองไม่เห็นน้องไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ท่านเป็นท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านได้เป็นอริยบุคคลฉะนั้นพระสงฆ์สองประเภท สมมติสงฆ์กับอริยสงฆ์ฉะนั้นพระสงฆ์ที่เรียน ศึกษาปริยัติเข้าไปสู่ปฏิเวท มีอยู่สามระดับนะ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเขาเรียกว่าสัทธรรมสาม ปริยัตินี่ต้องเรียนทำตรีโทเอก ปริยัติธรรมหนึ่งถึงเก้าหรืออภิธรรม หรือเรียนพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นปริยัติหมด เมื่อปริยัติรู้แล้วจะต้องปฏิบัติอีก ต้องลงมือปฏิบัติเจริญ สมถกรรมฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะก็เจริญสติปัฏฐาน ซึ่งเป็น เอกายนมรรคเป็นทางสายเอก ที่จะนำไปสู่มรรคผลนิพพานได้ นี่คือปฏิบัติ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติก็ไม่ใช่ปฏิบัติ เป็นแต่เพียงปริยัติฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยจะต้องลงมือประพฤติลงมือปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง มอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัยต่อครูบาอาจารย์ แล้วจึงลงมือปฏิบัติ ตัดปริโภทกังวลทั้งหมดออกไป นี่แหละคือปฏิบัติเอาจริงเอาจัง จะได้ หรือจะไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ แต่ก็ต้องปฏิบัติเป็นการส่งเสริมบารมีเป็นการ หาเรียกเพิ่มพูนอินทรีย์ให้แก่กล้า เพื่อที่จะเข้าไปสู่ปฏิเวท ปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติอีกทีหนึ่ง ได้แก่มรรคผลนิพพานในปฏิเวท ตรงนั้นแหละเราต้องการไปที่ปฏิเวท แต่เราก็ต้องไต่เต้าที่ปริยัติก่อนปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท คือปฏิเวทนี่คือจุดของอริยสงฆ์อริยบุคคลทั้งหลายท่านเข้าถึงแล้วปฏิเวท การที่จะเข้าถึงปฏิเวทก็ต้องปฏิบัติ การที่จะปฏิบัติให้ได้ก็ต้องมีปริยัติเรียนให้รู้ก่อนว่าแนวทางการปฏิบัตินั้นปฏิบัติอย่างไร เมื่อรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ คือปริยัตินี่เหมือนกับเรียน ภูมิศาสตร์อะไรเนี่ยเรียน ว่าจังหวัดไหนอยู่ที่ไหนเราเรียน และเราจะปฏิบัติก็คือการเดินทาง อย่างเช่นว่าเราอยู่ อย่างว่าหลวงลุงอยู่ที่อำเภอพร้าวเชียงใหม่ เรากำลังเรียนอยู่ว่ากรุงเทพอยู่ตรงไหน เรารู้แล้วกรุงเทพอยู่ตรงไหน นี่คือปริยัติ และเราก็เดินทางนั่งรถ จากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ ขณะที่เดินทางไปนั้นเป็นปฏิบัติ พอไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นเป็นปฏิเวท ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เหมือนกันพระสงฆ์ที่เรียนปริยัติอยู่ก็เรียนเพื่อที่จะปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติอยู่ก็เพื่อที่ได้ปฏิเวทแต่ถ้าไม่ได้ก็ สั่งสมบุญญาบารมีไปไม่ได้วันนี้ก็วันหน้า ไม่ได้ปีนี้ก็ปีหน้าไม่ได้ชาตินี้ก็ชาติหน้า พระพุทธองค์ก็ แสวงหาทางไปสู่ปฏิเวทคือมรรคผลนิพพาน ใช้เวลาสี่อสงไขยกำไรแสนกัป กว่าจะมาถึงฝั่งสุดท้ายคืออริยบุคคล ได้บรรลุโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์บรรลุอาสวัคยญาณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่พุทธคยา ข้างแม่น้ำเนรัญชลา นั่นแหละพระพุทธเจ้าเดินทางมานานเหลือเกิน ปฏิบัติมาทุกภพทุกชาติ สั่งสมบารมีมาทุกภพทุกชาติเพื่อที่จะเข้าถึงซึ่งปฏิเวท และเราทั้งหลาย ตอนนี้เราได้ ลงมือปฏิบัติบ้างหรือยัง หรือว่าฟังธรรมะบ่อยๆเดี๋ยวฟังหลวงปู่องค์นั้นฟังหลวงพ่อองค์นี้อาจารย์องค์นั้น เราเรียนเราศึกษาเราฟังบ่อยๆอ่านบ่อยๆเหมือนกับห้องสมุด หนังสือมากมายเต็มไปหมด ก็ไม่มีใครมาค่อยอ่านเท่าไหร่นะ นอกจากหลวงลุงจะมาค้นคว้าเพื่อการเผยแผ่ เนี่ย นี่คือปริยัติไม่ค่อยมีเท่าไหร่ และก็ปฏิบัติก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก ปฏิบัติถ้าหากว่าเรียนแล้วไม่ปฏิบัติมันก็ไปไม่ได้ มันก็อยู่ที่เดิมแค่ปริยัติ ต้องปฏิบัติต้องเดินก้าวไป ก้าวไปก้าวหนึ่งก็ยังถือว่าได้ไปหน่อยหนึ่งละ ดีกว่าจะหยุดอยู่กับที่ นั่นเราหวังมุ่งเพื่อที่จะเข้าถึง ปฏิเวทต้องผ่านปฏิบัติต้องเอาจริงเอาจัง ต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ที่เรียกว่า เอกายนมรรค มีพระบาลีรับรองว่า เยเนวะยันตินิพพานัง พุทธาเตสัญจะสาวกา เอกายะเนนะมัคเคนะสติปัฏฐานสัญญินา ซึ่งแปลว่าพระพุทธเจ้า และเหล่าสาวกทั้งหลายได้เดินทางไปแล้วสู่มรรคผลนิพพานด้วยหนทางสายใด ทางสายนั้นชื่อว่าทางสายเอกได้แก่สติปัฏฐานสี่ ฉะนั้นคนที่เรียนมากแล้วเนี่ยถ้าไม่รู้จักสติปัฏฐานสี่ก็ปฏิบัติไม่ถูกอีก ต้องเรียนสติปัฏฐานสี่ว่ามีอะไรบ้าง เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นทางสายเอก เป็นทางสายเดียว ที่เราจะไปสู่ มรรคผลนิพพาน แต่เราไม่รู้จักอีกอะสติปัฏฐานสี่มีอะไรบ้างข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ และข้อหนึ่งมีกี่อย่างข้อสองมีกี่อย่างข้อสามมีกี่อย่างข้อสี่มีกี่อย่าง และแต่ละอย่างจะต้องประพฤติอย่างไรปฏิบัติอย่างไรอันนี้เราต้องไปศึกษาเป็นปริยัติตรงนี้ด้วย อย่าไปเรียนทั่วไปหมดแล้วก็สับสนวุ่นวายลองตั้งอกตั้งใจศึกษาสติปัฏฐานสี่ให้เข้าใจแล้วลงมือปฏิบัติ อันนี้ถึงจะได้ ไปถึงมรรคผลนิพพานได้ถ้าเรายังไม่ถึง เราก็ค่อยๆคืบคลานไปทีละน้อยทีละน้อย ระยะทางสมมติว่า ร้อยกิโลกว่าจะถึงเนี่ย เราก็เดินไปกิโลหนึ่งก็ยังเหลืออยู่เก้าสิบเก้ากิโล เราเดินไปได้สองกิโลก็ยังเหลืออยู่เก้าสิบแปดกิโลอย่างเงี้ย มันก็ ยังดีกว่าที่เราจะหยุดอยู่กับที่ คือญาติโยมทั้งหลายนะ คือได้เรียน ได้เข้าใจ ได้ฟังได้รู้ได้วิเคราะห์วิจารณ์ธรรมะมากมายแต่ว่าปฏิบัติได้บ้างไหม ตรงนี้สำคัญว่าปฏิบัติได้หรือเปล่า บางคนเรียนมากกับเพิ่มกิเลส เขาเรียนเพื่อที่จะไปขัดเกลากิเลส เพิ่มกิเลสยังไง พอเรียนได้จบชั้นที่หนึ่งแล้วโอ้ฉันได้ที่หนึ่งแล้วนะ ต่อไปฉันจะขึ้นชั้นที่สองขึ้นชั้นที่สาม ทำไมคุณยังได้แค่เนี้ย คือเอาทิฏฐิมานะเข้ามาประกอบในใจของเราด้วยว่าโอ้ข้าพเจ้าเก่งกว่าเขา ข้าพเจ้าได้หลายขั้นแล้วอยากจะได้ให้สูงกว่านี้อีกตัณหาก็เกิด ทิฏฐิก็เกิด มานะก็เกิด เรียนแล้วเราเพื่อต้องการกำจัด ทิฏฐิมานะตัณหาสามประการนี้ แต่ถ้าเรียนไปแล้วไปเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มทิฏฐิมานะตัณหานี่เดินทางผิดละไม่ถูกละ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม ไม่ต้อง ถามว่าถึงขั้นไหน ตอบก็ไม่ได้หรอก แต่ให้เรารู้ตัวเองว่าเราลดทิฏฐิมานะได้มากน้อยแค่ไหน เราเป็นคนขี้โลภ ความโลภลดลงไหม เราเป็นคนขี้โกรธ ความโกรธลดลงไหม เราเป็นคนขี้หลง ความหลงลดลงไหม ถ้าหากว่า ความโลภความโกรธความหลงยังอยู่เท่าเดิม ยังไม่ลดแสดงว่าการปฏิบัติก็ยังไม่ได้ผล แต่ถ้าความโลภโกรธหลงมันลดลงไปแสดงว่าปฏิบัติได้ผล บางคนเนี่ย บอกว่าผมได้บรรลุผมถึงชั้นนั้นชั้นนี้นะ ผม ไม่มีกิเลสนะ ความโกรธไม่มีนะลองด่าผมสิอย่างเงี้ย มันไม่ได้หรอกอันนี้มันวัดไม่ได้ เนี่ยฉะนั้นน่ะความโกรธมันเกิดขึ้นมันฝังอยู่ในใจของเราอยู่แล้ว ถ้ามีคนมาแย่ด้วยความแรงๆหรือหรือว่า ใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำที่ไม่มีไม่เป็นจริงเราจะเกิดความไม่พอใจนั่นแหละความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ความโกรธเกิดขึ้นในใจของเราแสดงว่าเออโกรธความโทสะยังไม่ลดเลย โลภะโทสะโมหะก็ยังอยู่อย่างเดิมแสดงว่าปฏิบัติยังไม่ได้ผล เรียนมาหลายสำนักปฏิบัติมาหลายสำนักแต่ถ้ายังลดละ โลภโกรธหลงไม่ได้ ก็แสดงว่ายังไม่ได้ผล นั่นผลก็คือว่า เวลาเขาด่าเราสมมตินะเขาด่าเราเราไม่โกรธเขาเยินยอสรรเสริญเราเราไม่เหลิง อาจจะเป็นข้อ เปรียบสั้นๆนะ มีอยู่ ในสติปัฏฐานสี่เนี่ย อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเขาว่าถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ถึงออกไม่หมดก็ออกมาได้นิดหน่อยก็ยังดี ความพอใจความไม่พอใจคือความยินดียินร้าย ความพอใจคือความยินดี ความไม่พอใจคือความยินร้าย ถ้าเราถอนความยินดียินร้ายได้นั่นแหละคือผลของการปฏิบัติ ทีนี้บางทีเราก็ไปเพิ่มความยินดียินร้ายขึ้นนั่นนั่นผิดละผิดทางละ ฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เราก็ เข้าใจกันว่าการเจริญ เพื่อที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานหรือความเป็นอริยบุคคลที่เป็นอริยสงฆ์นั่น จะต้องเจริญสติปัฏฐานสี่และก็ถอนความยินดียินร้ายและเข้าไปสู่ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งจึงจะเป็นอริยสงฆ์ นะ พระสงฆ์ที่ เป็นอริยบุคคล นะ มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น พอได้ฟังธรรมจักรกับวัตนสูตรพระพุทธเจ้าแสดงแล้วก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลนะเป็นอริยบุคคล เป็นพระสงฆ์เป็นอริยสงฆ์ นะนั้นพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้เราจะมองเห็นไหมว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ไม่ไม่รู้นะบางทีเราเห็นกิริยาท่าทางท่านเรียบร้อยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ บางทีเห็นกิริยาท่าทางท่านกระดกกระเดกไม่เรียบร้อยอาจจะใช่ท่านก็ได้ เราจะเอาภายนอกมองไม่ได้ เราจะต้อง รู้ภายในของท่านเพราะว่า กิริยาบางคนเนี่ยก็ยังเป็นกิริยา ที่เป็นสันดานที่มันมีอยู่ในสันดาน บางองค์ก็ มีกิริยาที่เรียบร้อยก็เป็นสันดานของท่าน มันยังไม่หายนะ นะสันดานฉะนั้นเราจะเอา เหล่านี้มาวัดไม่ได้ แต่เมื่อเราวัดก็คือว่าสามารถ ถอนความพอใจและความไม่พอใจได้มากได้น้อยแค่ไหนอันนั้นต่างหาก นะอันนี้พูดถึงเรื่องของพระสงฆ์สองประการ สองประเภทหนึ่งสมมติสงฆ์คือบวชปุ๊บ ถูกตามหลักธรรมวินัย เป็นพระสงฆ์แล้วแต่เป็นสมมติสงฆ์ แล้วก็เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อไรได้เข้าถึง วิปัสสนาญาณชั้นสูงมีนามรูปะปริเฉทญาณเป็นต้น และก้าวไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นว่ามรรคญาณผลญาณเข้าถึงญาณ ชั้นสูงเข้าถึงโสดา ปัตติมรรคโสดาปัตติผลนั่นแหละจึงจะเป็น อริยสงฆ์ แต่เมื่อเป็นใครก็ไม่บอกว่าเป็น เราก็รู้ว่าองค์ไหนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ยกว่าท่านเป็นอริยบุคคลนั่นเอง นี่ก็เลยฝากให้เข้าใจนะ ว่าอริยบุคคลกับ อริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ต่างกันอย่างไร สมมติสงฆ์อริยสงฆ์คงจะเข้าใจแต่เวลาที่เราสวดมนต์สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วเพราะนี้ อริยสงฆ์ คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษอันเนี้ยอริยสงฆ์ เอสะปะกวโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่คือ ชัดเจนแล้วเนาะ <laughs> ก็พูดให้ ญาติโยมได้เคลียร์ว่าพระสงฆ์สมมติกับอริยสงฆ์ฉะนั้นสมมติสงฆ์ท่านก็ ยังไม่เป็นอริยบุคคลแต่ท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อมุ่งไปสู่อริยสงฆ์เหมือนกัน จะได้ไม่ได้เราอย่าไปมุ่งหวังว่าจะต้องได้หรือไม่ได้ เราก็จะต้อง ปฏิบัติไปเรื่อยๆสร้างบุญญาบารมีบางองค์เนี่ยปฏิบัติมาตลอดชีวิตไม่ได้เลยไม่ได้บรรลุแต่ท่านสั่งสม บารมี สั่งสมบุญสั่งสมกุศล เพื่อ ได้ในอนาคตอย่างเช่นครูบาศรีวิชัยอย่างเงี้ย ท่านก็สั่งสมบุญญาบารมี ไปอีกภพหนึ่งชาติหนึ่งต่อไปเรื่อยๆบางองค์ท่านก็บรรลุอรหัตผลแล้วก็จบในชาตินี้ไม่ต้องมีชาติต่อไปอีก อันนี้ก็ วันนี้วันพระออกพรรษาแล้วก็เป็นวันพระแรกเนาะ ก็ฝากข้อคิด เป็นธรรมะก่อนนอน หรือข้อคิดก่อนนิทราจากหลวงลุงเกษม ไว้แค่นี้ก่อนนะก็ขอขอบใจมากๆนะ ที่ติดตาม รายการธรรมะ จากวัดป่าสหธรรมิการามอำเภอพร้าวเชียงใหม่ ในที่สุดนี้ก็ขอ อานุภาพอำนาจคุณพระรัตนตรัย จงคุ้มครองปกห่มรักษายังท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่าน ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ และปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานก็ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ